สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ เออเออตอนนี้เรามาจอดรถอยู่ไสบุ เดี๋ยวเราจะไปดูคอนเสิร์ตอะไรนะ
ไม่มีรถรับส่งแล้วแต่ว่าเราจะอย่าง
เออซาลา เอส เอ็ม แอล หมู่บ้านครับ นี่ครับ อันนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ตอะไรนะ
ประเทศดีดีไหมจะพาไหมไม่รถรับส่งพอ
ใช่ เจ้าภาพเจ้าภาพคือดูแลระบบงานดีมากครับ วาง วางคนไว้ทั่วหมู่บ้านเลย แล้วก็มีรถรับส่งนะครับ มีรถรับส่งให้ครับ ผู้ที่เข้ามาร่วมงาน วันนี้เป็นบุญฉลองอัฐิครับ ชมฟรีครับมื้อแลงพบกับทีมงานของเราครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนเย็นนี้นะครับ ถ้าที่สิไปเมืองคอนเสิร์ตเพิ่นจ้างคอนเสิร์ตไว้หลายเด้ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีผู้ใดแน่มาแสดงมื้อแลงนี้นะครับ เออ แต่ว่าเจ้าภาพสุดยอดมาก เพิ่นเป็นนายก เพิ่นเป็นนายก อ่าอะไรนะ เทศมนตรีหรือว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม่รู้ แต่ไม่ได้รู้แต่ว่าเป็นนายกนะครับ เป็นผู้หญิงพร้อมครับ สุดยอดมาก ความอลังการยิ่งใหญ่ครับ งานนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ทูน่าจะเร็วกว่าไหมแบบนี้ค่ะ
เออบ่รู้ อย่างน้อยก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ มันไอ้สงสัยยุกีลงแล้วมั้ง ใช่ เพราะว่าอาจจะเล่นแค่ อาจจะเล่นแค่คนละสองชั่วโมงอย่างประมาณนี้นะ เดี๋ยวคันเจ็บท้องเข้าห้องน้ำวัดก็ได้ นี่เห็นบ่ครับนี่รถอันนี้คือคือบริการส่งรับส่งนะครับ ผู้ที่มาร่วมงานครับนี่นี่จะเป็นรถแบบนี้ครับ แล้วก็มีเอ่อประจำจุด ประจำจุดทุกจุดทุกทุกทุกจุดนะครับ นี่ครับ ไปห้องน้ำมั้นี่เนี่ยขึ้นละเขามาท่านอันอันนั้นพอดี อะไรนะที่หนูอยากดูน่ะ
บิมเหรอ
เออ
ใช่ไหม
นี่กำลังขึ้น
อ้า
อาดมันนี่ มีแต่จ้างของแท้มาตัวนี้ ขึ้นแล้วนะครับ ไอ้มิวอะไรนะ แล้วก็ไอ้บิมอะไรนี่แหละจำไม่ได้ นี่แหละร้องเพลงนี่แหละ โอ้คนคือหลาย สุดยอดครับเยอะมาก มีโรงทานพร้อม
สวัสดีพุทธไทยสงฆ์ละกันนะคะ อัปสราลงป่ากายตาพญาพันเข้าใจว่าโลกเป็นด้านยังสานจนหลงสาวพลาผู้ขาดังนี้ถึงดึงดาวจนว่าลืมลา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่กลางฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์ผู้มีอุบัติพิเศษเป็นเหตุให้พี่พอการมาปรากฏได้ตอนหน้าชัดนา งานจนก็อยากหันตาเน
คนหลายครับ เอาไปเบิ่งกันข้างบนไหมย่างไปเบิ่งข้างหน้าบนไหม ฮะ
คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นจังยังสานจนลงสา พลาผู้ขาดดังดินจุดดาวจนว่าลืมเคล้าความหลังครั้งเก่า ศาสตร์ไหนมีแล้วแม่เอาอย่างท่านฟันจังเงาจนย้อยหยาดหยาดแสนอันนั้นใจเจ้า หรือจังเป็นบุญอันใดคือได้ หรือไผน้องเจ้าจังลองมาได้ยืนหาเพียงเงาหรือถูกมนต์บอกให้ลงไหลมัวเมา รอทางเจ้า คืออัปสราลงฟ้า เข้ใจว่าโลก
ย่างออกไป ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ ทีมงานสาวน้อยเพชร โอเคต่อไปครับ